สวัสดีค่ะ พบกันค่ะในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ คลิปนี้ค่ะเจอกันเป็นคลิปที่ 31 แล้วนะคะ คลิปนี้คุณครูจะมาเฉลยค่ะ การบ้านของเราในหนังสือเรียนค่ะหน้าที่ 26 ใช่ไหมคะ คุณครูให้เราทำข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 3 ใช่ไหมคะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูข้อที่ 1 นะคะ 8 คูณเศษ3ส่วน4ค่ะ 8 เป็นจำนวนนับนะคะ คูณกับเศษส่วนนะคะก็คือเศษ3ส่วน4วิธีทำค่ะ เราก็ต้องลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ เท่ากับตรงนี้นะคะ ให้เราเอาจำนวนนับนะคะก็คือ 8 มาคูณกับตัวเศษค่ะก็คือ 3 ส่วนของเราเป็นเลข 4 เหมือนเดิมหนูก็ไม่ต้องไปคูณอะไรเพิ่มนะคะ ก็จะกลายเป็นเศษ8คูณ3ส่วน4นะคะ เท่ากับต่อเลยค่ะ8คูณ3เป็น 24 ใช่ไหมคะ4ก็เป็นตัวส่วนหนูก็เขียนไว้เหมือนเดิม ก็จะเป็นเศษ 24 ส่วน 4 ทำยังไงคะ เราก็ต้องเอามาหารกันค่ะ เอา 24 ตั้งนะคะ หาร 4 4อะไรได้ 24 4คูณ6เป็น 24 นะคะ ลบกันออกมาเหลือ 0 ข้อนี้เป็นจำนวนเต็มตอบ 6 ค่ะ ตอบ 6 นะคะ เราไปดูข้อที่ 2 กันเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ เศษ9ส่วน10คูณกับ 3 นะคะ วิธีทำเราก็ต้องลอกโจทย์ลงมาเหมือนเดิมนะคะ เอาเท่าไหร่คะ เอาตัวเศษค่ะ คูณกับจำนวนนับนะคะ ก็จะได้9คูณ3ค่ะ ส่วนของเราเป็น 10 เราก็เขียนไว้เหมือนเดิม ไม่ต้องอะไรมาคูณนะคะ จับคูณกันเลยค่ะ9คูณ3เป็น 27 ค่ะ ส่วนของเราก็เขียนเหมือนเดิมก็คือ 10 ค่ะ ข้อนี้เป็นอะไรคะ เป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เราก็ต้องเอามาตั้งหารค่ะ เพื่อจะเป็นจำนวนคละ เอา 27 ตั้งหาร 10 10 อะไรถึงได้ 27 คะ 10คูณ2เป็น 20 นะคะ ลบกันออกมาแล้วเหลือ 7 ก็จะได้ผลลัพธ์อยู่ที่จำนวนเต็ม 2 เศษ 7 ส่วน 10 ค่ะ ก็เขียนลงไปนะคะจำนวนเต็ม 2 เศษ 7 ส่วน 10 ตอบค่ะจำนวนเต็ม 2 เศษ 7 ส่วน 10 นะคะ เราไปดูข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ เศษ 7 ส่วน 9 คูณกับ 6 นะคะ วิธีทำเราก็ต้องลอกโจทย์ลงมาก่อนนะคะ เท่ากับค่ะ ให้เรานำตัวเศษค่ะ คูณกับจำนวนนับนะคะ ก็คือ 7 คูณกับ 6 ค่ะ ส่วนของเราเป็น 9 หนูก็เขียนเหมือนเดิมนะคะ เท่ากับค่ะ7คูณ6เป็น 42 นะคะ 9 ก็เป็นเหมือนเดิม ข้อนี้เราก็ต้องเอามาตัดค่ะ ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ ในการคูณเศษส่วนนะคะ เราถ้ามันมีจำนวนมากเราก็ต้องหาแม่สูตรคูณค่ะมาตัดให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะแต่ยากตรงวิธีการหาแม่สูตรคูณมาตัดนะคะ ในการคูณ หนูก็ต้องพยายามนะคะ ดูค่ะ ตัดด้วยแม่3นะคะ3อะไรถึงจะได้42คะ3คูณ14ค่ะ3อะไรถึงจะได้9คะ3คูณ3เป็น9ข้อนี้ยังเป็นอะไรคะยังเป็นเศษเกินอยู่เราก็ต้องเอามาหารค่ะ เอา14เป็นตัวตั้งเอา3เป็นตัวหารนะคะเพื่อที่จะทำให้เป็นเศษส่วนจำนวนคละค่ะ3อะไรได้14คะ3คูณ4เป็น12ค่ะลบกันออกมาเหลือ2ข้อนี้ก็จะตอบจำนวนเต็ม4เศษ2ส่วน3นะคะเขียนลงไปค่ะจำนวนเต็ม4เศษ2ส่วน3ตอบค่ะจำนวนเต็ม4เศษ2ส่วน3นะคะ เรามาดูการบ้านค่ะการบ้านนะคะหนังสือเรียนค่ะหน้าที่26ค่ะหนูทำข้อที่4ถึงข้อที่6นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ